เฮ้ย สีลุงฮะ
おめでとうございます。
มาแล้ว กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ วันนี้กับผม Bas Sao เหมือนเดิม วันนี้อยู่กับเกม Princess Connect Re Dive นะไม่ดีนะ Re Dive นะฮะ ก็วันนี้ก็มากับคลิปการสุ่มตัวละครใหม่ ไม่ใช่ตัวอีเวนต์นะฮะ ตัวละครใหม่อย่างที่เห็น pick up กาชาคาซึมะใช่ปะชื่อคาซึมะปะนางชื่อคาซึมะ อ่านางชื่อคาซึมะฮะ แล้ว ต้องบอกขอโทษไว้ก่อนว่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้อยู่ในช่วงสอบ ผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปลงอะไรอย่างเงี้ย เออ อยู่ในช่วงแบบ นะ เออ นะฮะ ก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีอีเวนต์ตัวละครใหม่อยู่ ซึ่งตัวละครใหม่ที่ผมบอกนางก็ชื่อว่า นางชื่อว่าอะไรนะแป๊บนึงนะ เลื่อนหา มันเป็นช่วง pick up กาชาตอนนางมาใหม่ เป็น pick up พิเศษด้วย เป็น pick up สามดาวคูณสอง ตอนแรกผมกะจะสุ่มแต่ได้นางมาแล้ว ก็เลยไม่กะจะสุ่มนี่คือตัวนี้นะฮะ ชื่อนางชื่อว่าอะไรวะ นางเท่นะ มุอิมิ เออ ไม่เคยได้ยินเลย ไม่เคยเห็นใครชื่ออย่างนี้ด้วย มุอิมิ เออ เนี่ยตอนแรกอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ไม่อาทิตย์ที่แล้วเลย เมื่อสองสามวันก่อนอ่ะ ยังเป็นกาชาของนางอยู่ แต่ว่าน่าจะหมดไปแล้วล่ะ ซึ่งเป็นกาชาใหม่ครับ นี่ pick up กาชาตัวละครใหม่คาซึมิ ตัวละครใหม่นะครับ ไม่ใช่ตัวอีเวนต์ ซึ่งตัวละครใหม่เนี่ย ผมจะไม่สุ่มเยอะมาก เพราะว่ามันมีโอกาสได้บ่อย แต่อีเวนต์เนี่ยเด็มันมาครั้งเดียว เพราะงั้นขอจำกัดไว้ที่เท่าไหร่ดี สองหมื่นแล้วกัน จำกัดไว้สักสองหมื่นนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเพชรอยู่สองหมื่นเก้านะจากการฟาร์ม ใช้เวลาฟาร์มนานมาก มาดูข้อมูลตัวละครตัวนี้กันก่อน นางเป็นสายเวทนะ เป็นโจมตีเวทที่ สี่พันหนึ่ง นะ ถามว่าแรงไหมก็น่าจะแรงอยู่อ่ะ อืม น่าจะแรงอยู่ มาดูที่ skill ulti ของนางฮะ เปิด field ที่ ลดอัตราฟื้นฟู ที พี เล็กน้อยและพลังป้องกันเวทสูง โดยที่จุดศูนย์กลางที่ศัตรูตำแหน่งจากด้านหน้าและยังลดความเร็วเคลื่อนที่ โอ้ย ตัวนี้เป็นสาย พี วี พี นี่หว่า พี วี พี แล้วก็สายแบบ อะไรตีตีอะไรอ่ะคนเอาไปตีกับ เอาไปตีกับพวกอะไรอะพวกมอนไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า แต่เอาไปตีบอสอะ ulti เนี่ยน่าจะใช้ได้อยู่นะ ตรงที่อัตราฟื้นฟู ที พี เล็กน้อย ไม่รู้ว่าอัตราฟื้นฟู ที พี เล็กน้อยเนี่ย มันเป็นของเราหรือว่าของเขากันแน่นะ แล้วก็ไปดู skill กัน skill แรกฮะ ทำ damage เล็กน้อยแก่ศัตรูในระยะด้านหน้าทั้งหมด แล้วทำให้ติดสถานะผูกมัด เออ สถานะผูกมัดนี่ก็คือไม่เคลื่อนไหวไม่ได้ชั่วคราวโอเค แล้วก็ skill ที่สองอะทำ damage เล็กน้อยแก่ศัตรูตรงหน้า หนึ่งตัวและทำให้ติดสถานะสับสน โอเค ก็ทำให้แบบอะไรอย่างเงี้ยเออนะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ skill เมื่อเริ่มต่อสู้เพิ่มพลังป้องกันเวทตนเองปานกลาง โอ้ยปานกลางนี่ร้อยสี่สองร้อยสี่สี่เลยนะ ถามว่าแรงไหม ไม่รู้อ่ะ เอาอยากกินน้ำฮะเหนื่อยมาก ผม ให้พลังนางเป็นตัวสายเวทที่ยืนเวทได้เก่ง คือต้องใจต้องเข้าใจว่าสายเวทอ่ะเขาจะมีเกราะกันเวทมากกว่าเกราะกันกายภาพอยู่แล้ว เพราะงั้นคาซึมิเนี่ยเอาไปตีกับตีตีเวทได้ เอาไปตีกับทีมเวทล้วนน่าจะ work น่าจะสู้ได้ แต่ถ้าเกิดเอาไปตีกับทีมกายภาพนี่ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าโจมตีเวทเนี่ย ในตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าคาซึมิหรือว่าเคียวกะใช่ปะ เออไหนเคียวกะเคียวกะอยู่ไหน ไม่รู้ว่าคาซึมิหรือเคียวกะเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งล่าสายเวทนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเคียวกะพลังเวทของนางมัน ที่เท่าไหร่คือ คือที่เขาเอามาให้ดูเนี่ย ข้อมูลตัวละครเนี่ยเป็นของ status rank สิบสองเลเวลร้อยยี่สิบเอ็ดนะส่วนใส่อุปกรณ์เพิ่มพลังสูงสุด เดี๋ยวในนี้มีบอกอยู่โอเค อ่าในนี้มีบอกอยู่ เลื่อนเลื่อนเอาไม่ใช่นี่หว่านี่มันฮาซึนะ ฮาซึนะแรงกว่าว่ะ โอ้แต่ป้องกันเวทน้อยกว่าเยอะเลย นั้นแสดงว่าเคียวกะนางเป็นสาย เวทไม่ได้แรงแต่ยืนได้ยืนได้ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น ประสบหมดเลยอยากได้พอดี สายเวทสายเวทสายยืนมาสิบรอบแรกจัดไป ลุงออกไหม ลุงไม่ออกฮะกดข้ามไปเลย ไม่ไม่ไม่ต้องรีรออะไรเสียเวลา นะ สิบรอบต่อไปเป็นรอบที่ยี่สิบแล้วอืมเราเอาจำกัดไว้ที่ห้าหมื่นห้าถึงสองหมื่นเฮ้ย สี่ลุงฮะ
おめでとうございます。
มาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บมา เราจะกดทีละตัวเราจะกดทีละตัวเรามาดูกันเลยว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ ปึ๊บ ฮาซิซึมะ คุรุมิคุรุมิกะจะอัพอยู่ อาร์ อี อาร์ โอ อี ตัวต่อไปเปล่าตัวต่อไปเปล่า เชื่อผมเลยว่าได้ ได้ไหมโอ้ไม่ได้ว่ะ ที่สามมาทำไมเนี่ยซูซูรุ ข้ามเลย เอาไปไม่เป็นไรถือว่าเก็บเก็บไอ้ผนึก รอบที่สามสิบ แค่ยี่สิบ ตัวสีลุงก็มาแล้วอ่ะลุงมาแล้วอ่ะสามดาวมาแล้ว ไม่มาฮะข้ามฮะเอ้ย ตัวหน้าเปิดไม่มีลุงแต่พอเปิด pick up ปุ๊บลุง ปึ๊บ อ่านีนอนนีนอน แต่ว่านีนอนก็เมื่อกี้พี่สาวเขาตัวพี่สาวเขาก็ไม่ใช่ตัว pick up rate พิเศษไม่ใช่เหรอวะทำไมเป็นลุงวะไม่เข้าใจ สามดาวสองตัวนะ แต่ซ้ำอืมซ้ำ ซ้ำไหมสามดาวมาอีกไหมไม่ฮะ สามดาวสองตัว โอเค แต่ผมต้องบอกว่าตอนนี้ในทั้งหมดของผมมีสามดาวเหลือกี่ตัวนะสามดาวแบบตัวละครนะไม่ใช่ตัวอีเวนต์นะ มีตัวเดียวก็คือตัวนี้ที่ผมไม่ได้กดตู้นางเลยไม่ได้กดหาเลยคือลูกะ กับตัวใหม่นะก็เป็นจะเป็นเหลือแค่สองดาวสามดาวแค่สองตัว ส่วนตัวอีเวนต์นะโอ้ยน่าจะเหลือประมาณสามสี่ตัวที่ผมไม่ได้กดซึ่งผมไม่เป็นไรมันมาครั้งเดียวแล้วไปเลยนะตัวอีเวนต์ไม่เป็นไร รอบที่ห้าสิบครับ มาไวไปไวมาก ลุงไหมไม่ลุงฮะ ไม่ลุงจริงๆด้วยฮะ เออว่ะ หรือว่าจะเกลือวะไม่เอาดิบาส ไม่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 เราจะไม่เกลือ เราจะไม่เสียหน้าจะว่าไปสองตัวนั้นเป็นตัวพี่น้องกันแล้วทำไมตัวพี่ ดาวเดียวแต่ตัวน้องสองดาววะไม่เข้าใจ มันไม่มีความเท่าเทียมกันเลยด้วยว่ะ ลุงไหมไม่ลุงฮะ โอเคอันนี้ไม่รู้ของจริง หลังจากสามดาวสองตัวก็ไม่ลุงอีกเลย โอเค รอบที่เจ็ดสิบฮะ ปึ๊บลุงไหมไม่ลุงฮะ ไม่ลุงจริงๆด้วยอ่ะ ไอ้สามดาวสองตัวมึงมึงไม่คิดจะโผล่มาเป็นสามดาวตุกบ้างอีกเลยอ่ะ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกรอบที่เจ็ดสิบครับเอ้ยรอบที่แปดสิบเดี๋ยว เอ้ยสามดาวมาแล้ว ต้องมา ต้องมาจะได้ไม่เกลือ ต้องมาปึ๊บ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 อืม ตำแหน่งเดียวกันกับสามดาวแรกเลยตำแหน่งเดียวกันกับสามดาวแรกเลยมาลุ้นกันฮะท่านผู้ชม ริมะ มิโซงิ มิโซงิฮิโยริ มิโซงิรอบสอง มิโซงิรอบสาม ปึ๊บ โอ้โห ตำแหน่งเดียวกันตัวก็เดียวกันว่ะ เชื่อเขาเลย ตำแหน่งเดียวกันตัวก็ตัวเดียวกันโอ้โห ดวงดวงผมจะบัดซบอะไรขนาดนี้ อ่ะรอบที่เก้าสิบนะจะร้อยรอบแล้วฮะ สามดาวไหมกดไปเลยฮะไม่ทัน โอ้ไม่สามดาวอ่ะ เอาละเริ่มเกลือแล้ว คือแล้วอีกอีกสองอีกสองสามตู้อ่ะ มันจะมีตัวอีเวนต์มาผมจะเก็บทันหรือเปล่าเนี่ยสงสัยเหมือนกัน ไปรอบที่ร้อยฮะจัดไป วุบลงว่ะ สามดาวตัวที่สี่ฮะท่านผู้ชม
おめでとうございます。
โอเตโอเมเตโตโกไซมัสสามดาว อย่าตำแหน่งเดิมโอ้โหตำแหน่งเดิมตัวเดิมชัวร์ เฮ้ยตำแหน่งอาถรรพ์ว่ะ ชิปและโยริพี่สาวครับ เลครับ อาร์ โอ อี ครับ อาร์ โอ อี รอบสองครับ ซูซูเนะครับ ฮิโยริครับสามดาวมา จีต้าครับ ไม่ได้อยากได้อะรู้สึกว่า จีต้ามันแค่เก่งเก่งแค่ช่วงตอนเปิดเกมใหม่ๆอ่ะ เพราะว่านางเป็นสามดาวแรกๆเลยมั้งแต่ว่าตอนนี้รู้สึกนางไม่ไม่โดนใช้เลยอ่ะนางรู้สึกกากเลยอ่ะ โอ้ตายแล้ว รอบที่ร้อยสิบ ไป สามดาวไม่ โอ้โห สามดาวสี่ตัว แม่งไม่ได้อะไรดีเลยตะรอบที่ร้อยยี่สิบฮะ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โหเริ่มร้องไห้ โอ้โหผมเริ่มร้องไห้ไม่ไหวไม่ไหว นี่กูจะเกลือจริงๆเหรอเนี่ยรอบที่ร้อยสามสิบฮะ ต่อไปรอบสุดท้ายแล้วนะเนี่ยปึ๊บ โอ้โห โอ้โห โอ้โหร้องไห้ ไม่ไหวแล้ว ไตเริ่มเป็นโรคไตแล้วไม่ไหวแล้วตายแล้ว ร้อยสี่สิบฮะ สามดาว ไม่สามดาว โอ้ โอ้โรคไตถามหา ต่อไปนะฮะท่านผู้ชม รอบสุดท้ายรอบที่ร้อยห้าสิบไม่ได้ก็คือไม่ได้ฮะ คือจะให้ผมเปิดหมดมันก็กระไรอยู่นะเพราะว่าเพชรมันเริ่มหายากแล้วอะ คือการเล่นอันดับอะการเล่นอันดับก็คือทุกคนต้องเข้าใจว่าเกมนี้อะ เวลามันลงเล่นอันดับมันเป็นทางเดียวที่จะได้เพชรไวที่สุดอะ แล้ว อันดับผมไม่ขึ้นแล้วอะคืออยู่มันไม่ได้สูงอะผมอยู่อันดับที่ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยกว่าแล้วมันไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วอะเออมันเริ่มแข่งขันสูงแล้วอะ รอบสุดท้ายครับ โอเคกูไม่หวังแล้วก็ได้ สามดาวไหม ไม่สามดาวเลยว่ะ โอ้เกลือของจริง ไม่คิดจะเปิดเพิ่มด้วย ไว้นางได้ยากมากเลยอะ ไอ้สามดาวสี่ตัวที่ผมได้มา คนเปิด ไอ ดี ใหม่อะ ได้ซ้ำอะ ผมว่าโอ้ดี แต่ ยังไงดีวะ คือผมมีกุมีเกือบทุกตัวแล้วอะ ตัวละครหลักเลยอะ อ่ะยังไม่มีจุนด้วย มีเป็นสามตัวแล้วยังไม่มีจุนด้วย ผมจุนเนี่ยผมรอให้ได้จุนก่อนแล้วค่อยอัพเป็นห้านางนางเป็นห้าดาวไปเลย เออ ก็ นะฮะ คลิปนี้ก็เกลือ อีกเช่นเคย ไม่มีอะไรอยากพูดแล้ว เกลือหนักมากเลย สองหมื่น ซึ่งถ้าเกิดให้คิดตามสเกล แลกตัวละครหนึ่งตัวนะฮะ นะต้องใช้ทั้งหมด สามร้อย พี ที ซึ่ง สองร้อย พี ที ใช้ทั้งหมด สองหมื่น สองหมื่นสี่ ถ้าเกิดให้ได้การันตีก็ สี่หมื่น สี่ สี่หมื่นแปด ประมาณนี้ เกือบห้าหมื่น ถ้าเกิดให้ดู ถ้าเกิดเป็นแบบเติมตังค์นะทุกคน เกือบห้าหมื่น เนี่ย ห้าหมื่นเพชร ไม่ใช่ห้าหมื่นเพชรดิ เดี๋ยวผมขอคำนวณก่อนนะ คือทุกสิบครั้งอ่ะ มันต้องสุ่มพันห้าครั้ง แล้วผมเนี่ยสุ่มไปร้อยห้าสิบครั้ง ซึ่งมันขาดอีกร้อย สามร้อยก็เอาพันห้าไปคูณร้อยห้าสิบอ่ะทุกคน ไม่เดี๋ยวต้องเอาพันห้าไปคูณสามร้อย ใช้เพชรทั้งหมดสี่แสนห้าหมื่นเลยเหรอวะ ใช่เหรอวะ โอ้โห สี่แสนห้าหมื่น กูใช้ไปแค่สองหมื่นไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วผมคำนวณผิด อ๋ออ๋อผมคำนวณผิด ใช้เพชรทั้งหมดสี่ สี่หมื่นห้าพัน ถูกแล้ว อ่า อย่างที่ผมคำผมบอก สี่หมื่นห้าพัน ซึ่งเพชรสี่หมื่นห้าพันเนี่ย มันราราคาประมาณ โอ้ สองพันห้า ได้เพชรแค่เจ็ดพันห้าร้อย มันต้องเติมเท่าไหร่วะ โอ้ ต้องเติมเซตสองพันห้า ห้าหกครั้งอะทุกคน ถึงจะได้การันตีหนึ่งตัว What the fuck เอาเป็นว่าเป็นช่วงบ่นแล้วกัน นะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบ ผมว่าน่าจะมีคนชอบหลายคนเลยแหละ คงเห็นแบบเอ้ยเปิดได้ดีหลายรอบแล้วขอให้แม่งเปิดไม่ได้สักรอบหนึ่งดิเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ย เออ เนี่ย ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับใครที่กดติดตามอยู่แล้วเวลามีคลิปใหม่ ก็จะได้เออมีขึ้นแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้นะก็แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปช่วงนี้ผมยังสอบอยู่ คลิปอาจจะลงช้าหรือลงนานก็ว่ากันไปและผมไม่ใช่สายดองคลิปด้วยเพราะงั้นคลิปจะมาประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์มาคลิปหนึ่งอะไรเงี้ยก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ มันไม่ใช่ช่วงปิดเทอมอะไอ้บาสเนี่ยอย่าใช้ช่วงปิดเทอมเลยขนาดช่วงปิดเทอมมึงยังทำคลิปไม่ได้เรื่องเลยมึงยังทำคลิปไม่บ่อยเลยเออก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ Bas Sao คนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ